สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์นโมอีกเช่นเคย วันนี้เซลล์นโมพามาดูกระบะ All New สี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ได้ยินไม่ผิดอย่างแน่นอน ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาททุกอาชีพซื้อได้ เราลองมาดูรอบๆคันกับ All New คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กที่แต่งสวยงามแบบนี้ ตัวยางนี่เป็นขอบ สิบแปด นะ ขอบ สิบแปด ไม่เพียงพอสีขาวสดใสแบบนี้ขาวมุกแบบนี้ตัว สี่ ประตู มีสเกิร์ตรอบข้าง ตัวไม่ว่าจะเป็นที่จับสีเทาแบบนี้หรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวที่มาพร้อมกับเอ่อกระจกมองข้าง แล้วรูปทรงของเขายังไม่เพียงพอโฉมหน้าของเขายังเป็นโฉมหน้าใหม่เป็นตระกูล Isuzu All New ที่แต่งสวยไม่ว่าคุณจะใส่เดิมๆหรือล้อแม็ก ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ต้องบอกว่าโคตรของโคตรคุ้ม ได้ยินไม่ผิดอย่างแน่นอนลูกค้า All New คันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นรถปี สิบสี่ หาโคตรยากเลย